สวัสดีตอนบ่ายค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่หน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะมาช่วงบ่ายตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะคะ ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มมากๆเลยนะคะ เหมือนฝนกำลังจะตกค่ะ ก็เชียงใหม่นะคะ มีฝนตกหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ฝนเลยนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ วันนี้ก็ยังมีหวังอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาเดินชมสวนนิดนึงนะคะ อัปเดตสวนรอบบ่อปลาแล้วก็สวนหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้คนสวนเขาเคลียร์ให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากมุมนี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำทางเดินไปนะคะ สวนรอบบ่อปลาค่ะ ต้นไม้ที่ตัดแต่งไปนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวขจีนะคะ สวยงามเลยค่ะ ก็อาจจะเดินได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนนะคะ ก็ รู้สึกว่าจะมีเมฆบังให้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยต้องรีบเดินนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากมุมนี้นะคะ ก็จะมีต้น นี้ต้นผู้จอมพลนะคะ ก็เราเพิ่งจะตัดแต่งไปเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะคะ ยังทำในวิดีโออยู่เลยนะคะ หลายคนน่าจะเห็นนะคะ ตอนนี้เขาก็แตกใหม่สวยเป็นทรงโดมมากๆเลยค่ะนี่ เป็นยอดแบบว่าแหลมๆนิดนึงนะคะ เราชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางเดินที่เพิ่งทำไปนะคะ ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเริ่มเห็นเขียวๆมาแล้วนะคะ คือ วัชพืชเริ่มขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ 40 กว่าองศานะคะ วันนี้น่าจะก็ประมาณ 39-40 นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแดดมาบัง หมายถึงว่ามีเมฆมาบังแดดให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินอัปเดตนะคะ เพราะว่าดอกไม้หลายอย่างก็บานจนโรยแล้วก็เหี่ยวไปมากๆเลยค่ะ ก็ถือว่ามาเดินเล่นด้วยกันนะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะ หินกรวดที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นหินกรวดธรรมดาเลยนะคะ ก็รื้อออกมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะคะ เป็นทางเดินออกแนวคอตเทจนิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ต้นผีเสื้อที่ปลูกไปนะคะ ยังสวยงามอยู่นะคะ ก็มีเวอร์วีน่าที่แบบว่าตัดแต่งไปแล้วนะคะกำลังจะออกดอกรอบใหม่นะคะ นี่ค่ะ แต่ใบเขาก็แอบดูเหมือนมีโรคเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอากาศแบบว่าร้อนมากๆเนี่ยค่ะ ดูกุหลาบเราสิคะ ไม่เหลือเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าขอบอกว่าเขาแบบว่าบานเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามันร้อนนะคะ เราก็เลยไม่ได้ออกมาถ่ายนะคะ แต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเขาชอบตรงนี้นะคะ ต้นนี้ต้น Jubilee Celebration ค่ะเนี่ย คือดกมากๆเลยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นมาโซระนะคะ ก็จะเลือกโทนสีออกสีครีม สีชมพูอ่อน สีแอปริคอตอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมี ต้นบิชอปค่ะ บิชอปก็ ออกดอกมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็โรยไปบ้างแล้วนะคะ ก็คือมันร้อนนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เห็นว่าช่วงนี้ที่อุณหภูมิร้อนๆ 40 กว่าองศาเนี่ยสวนบ้านเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้นไม้อันนี้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะ ตอนนี้พฤษภาละ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ จะมีต้นผีเสื้อด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Dusty Miller ค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ มันจะมี4ต้นนะ อีกต้นหนึ่งอยู่ในนั้น โดนแบบว่าต้นพยับหมอกกลืนกินไปแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตูมออกมาเซตใหม่เยอะมากๆ นี่ อันนี้คือต้น Osteospermum นะคะ จะเห็นเป็นแบบช่อออกมาอย่างนี้นะคะ ดอกก็เริ่มจะโรยแล้วนะคะ ที่บานก่อนหน้านี้ แล้วเราไม่ได้ตัดแต่งนะคะ เขาก็จะแบบว่านอนลงไปอย่างเงี้ย แต่มันจะมีแบบว่าแตกใหม่ออกมาตรงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็คือปลูกปีแรกนะคะ ก็จะลองดูก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะ จะเป็นต้นพยับหมอกค่ะ คือบางคนอาจจะเห็นเขาเป็นสีม่วง บางคนเห็นเขาเป็นสีฟ้านะ แต่เราเห็นเขาเป็นสีฟ้าค่ะ เนี่ยสวยมากๆเลย ปลูกติดกำแพงนะคะ นี่ แล้วก็จะมีด้านบนเนี่ยจะมีกุหลาบด้วยค่ะ นี่ค่ะกุหลาบ จะมีบิชอปน้องบิชอปพิงอยู่กับตุ๊กตานะคะ ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าอยู่ด้วยมานานแล้วนะคะ ก็เหมือนแบบว่าเอาติดกำแพงนะคะ ตกแต่งแล้วก็ดูสิคะบิชอปเหมือนฉันเหนื่อยมาก ฉันร้อนมากนอนพิงกำแพงอยู่อะไรอย่างงี้ <laughs> ต่อมานะคะ ด้านข้างตรงนี้ Jubilee Celebration อ๋อไม่ใช่สิ พูดผิด Cordes Jubilee ค่ะ ไม่ทันได้เห็นนะคะ เพราะว่าบานไปก่อนแล้วก็เหี่ยวไปแล้วนะคะนี่ค่ะ คือเจอแดดกลายเป็นสีวินเทจเลยค่ะ เจอแดดเมืองไทย 40 องศานะคะ ขอถอยกลับมาอีกนิดนึง โอเค ฝั่งนี้นะคะ ก็ฝั่งนี้ความจริงอะถ้าเรามาถ่ายทันตอนกุหลาบออกเยอะๆนี่สวยมากเลยนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็น้องสกาโวล่าในกระถางก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ ก็พอเข้าใจได้ค่ะ ถ้าน้องจะกลับดาวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวเข้าหน้าฝนมันต้องมีดอกไม้ออกมาเยอะแน่นอน นี่ค่ะ มาโซราสีสวยมาก ถึงแม้ว่าดอกจะไม่สวยมากนะคะ ต้นนี้ American Beauty ค่ะ เราตัดแต่งเขาไป แต่ว่าตอนนี้ก็ออกมาใหม่อีกแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยให้ยอดเขาออกจนมีดอกนะคะ แต่ก็เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวอาจจะต้องตัดแต่งอีกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน เพราะว่าอยากเห็นดอกเหมือนกัน เพราะดอกเขาสีชมพูสวยมาก แล้วก็นี่ค่ะ Beatrice อันเก่ายังไม่ได้ตัดออกเลย <laughs> ช่อใหม่ออกแล้วค่ะเนี่ย ดูสิ นี่ สวยมาก โอเคเดินมาอีกนิดนึงนะคะ ว้าย มีตุ๊กแกตาย น้องมาตายตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค ไม่เป็นไร ตายแล้วก็ตายไป โอเคค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นทางเดินที่เราทำไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีต้นต้อยติ่งฝรั่งนะคะ เราคิดว่าสีขาวนะ หรือสีชมพู ยังจำไม่ได้ ต้องรอเขาออกก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเองตั้งแต่เริ่มรดน้ำก็ขึ้นกลับมานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี ต้น อะไรนะ ต้นหัวใจสีม่วง อันนี้สายออกซิเจนปลาค่ะ เพิ่งเอามาเปลี่ยน เอามาใส่ตรงนี้เพิ่มนะคะ น้ำใสมาก ตอนนี้เห็นมีลูกปลาอยู่3ตัวนะคะ เพราะว่าเรา เขาที่แล้วที่เขาตายอ่ะที่ แล้วเราก็เก็บไข่มาแล้วเขาก็ฟักออกมาได้ประมาณ17แล้วก็เหลือ11ตัวแล้วก็ เราเอาลงปล่อยลงไปแต่เราไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ จะโดนกินหรือว่าตายไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เหลือประมาณแค่3ตัวที่เห็นนะคะ ที่แบบตัวโตขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ให้ธรรมชาติคัดสรรไปนะคะ โอเค ฝั่งนี้นะคะ ต่อมานี่ค่ะ เป็น ต้นหลิวค่ะ นี่อันนี้ก็ปลูกนานแล้วนะคะ แล้วก็เขากลับมานะคะ อันนี้น้องชีล่านะคะ ชีล่าทำไมล่ะคะ ต่อมานะคะ เป็น ต้นผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อที่เรามาปลูก อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็มีบลูซาเวียค่ะ นี่เพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ สีม่วงนะคะ นี่ แล้วก็จะมีความจริงก็จะมีต้นไอ้นี่แอบอยู่ด้วยนะ ต้นแองเจโลเนียนะคะ ต้นเวอร์บีนาตรงนั้นแห้งมากเลยสงสัย ไม่ได้กินน้ำ แล้วก็ที่ไม่ได้กินน้ำนี่เพราะว่าตรงนั้นอาจจะไม่ได้ต่อท่อน้ำอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าตรงนี้ต่อระบบน้ำอัตโนมัติไว้หมด แล้วก็นี่ค่ะชาริฟาอาสมาค่ะ นี่ แทงยอดใหม่ออกมา คือเราพยายามจะปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติเลย เพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากแล้วก็คือไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ โอเค ต่อมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ต้น นีออนนะคะ เราเพิ่งตัดแต่งไปนะคะ ก็ตอนนี้กลมสวยเลยมีนางแบบด้วยนะคะ นางแบบกำลัง เดินชมสวนเหมือนกันนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีต้นหลิวนะคะ ต้นนี้ก็คือปลูกไว้ตั้งแต่ปีแรกแล้วนะคะ นี่ค่ะ โตขึ้นมากเลย แล้วเขามีดอกตรงปลายใบนะคะ สวยน่ารักมาก แล้วก็ มีตุ๊กตานะคะ เป็นตุ๊กตานกนะคะ เอาปักไว้ แล้วก็นี่ค่ะ น้องปลานะคะ มีเหลือ 11 ตัวที่เป็นตัวใหญ่นะคะ น้ำใสมาก เปลี่ยน น้ำพุให้มาอยู่ฝั่งนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ที่ขึ้นกลับมานะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นต้นแก้วนะคะ ต้นแก้วเรายังไม่ได้ตัดแต่งเพราะว่าเราเห็นดอกเขาไม่ได้เห็นดอกนานมากก็เลยปล่อยต้นเนี้ย ตอนแรกมันเหมือนไม่มีด้วยซ้ำเพราะว่าแทบไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ปลูก ไม่ได้รดน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยปล่อย ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มได้รับน้ำแล้วก็ได้อยากกลับมาแบบว่าสวยงามนะคะ อันนี้ต้น เทียนหยดนะคะ สีขาวค่ะ อันนี้เพลี้ยลงคราวที่แล้วนะคะ ยังเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะเนี่ย เขาจะให้ดอกสีขาวค่ะ นี่แล้วก็ต้นไซกลูเซียค่ะ ต้นนี้ที่ตัดแต่งไปนะคะ โอเคมาฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งหน้าบ้านนะคะต้นนี้ ฝั่งหน้าบ้านนะคะเมื่อวานเพิ่งให้คนสวนขอเขาช่วยตัดพุ่มไม้ให้หน่อยเพราะว่าเราไม่มีเวลาตัดนะคะ ออกไปทำงานก็ต้นนี้เราตัดทิ้งไว้นะคะ ก็เริ่มจะกลับออกมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่ให้คนสวนช่วยนะคะ ก็เอากาบมะพร้าวมาโรย แล้วก็ตัดแต่งพุ่มนะคะ เพราะว่าเขาโตกลับมาโตเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นกระเจียวนะคะของแม่ ซึ่งอันนี้ปลูกไว้น่าจะเข้าปีที่4หรือ3ไม่แน่ใจ อันนี้คือตรงนี้ได้แดดก่อนเพื่อนเลยกลับมาก่อนเพื่อนเลยค่ะเนี่ยมาละ ตอนแรกจะเห็นแทงออกมา ก็ยังเอ๊ะจะเร็วไหม แต่ว่าปีนี้มาเร็วค่ะ ขนาดฝนยังไม่มาแต่ว่าดอกมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่ปีนี้นะคะ ที่ซื้อใหม่ปีนี้ก็คือแค่30ต้น ที่ไปปลูกให้สวนของแม่ค่ะ โอเค 40 องศาที่ผ่านมาน้องๆสวนนี้ก็คือแบบว่า ทนแดดมากเนี่ยค่ะ ยังโอเคอยู่ แล้วก็ขอบอกว่าน้องโรบหน้าบ้านถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกสื่อนะคะ แต่ว่าเขาออกดอกเยอะมากค่ะ เนี่ย แต่คือเรามันร้อนเนี่ยแล้วเขาก็ไม่สวยอ่ะ หมายถึงว่าแบบ ดอกเขาอ่ะอย่างเงี้ย แต่ออกเยอะมากเราก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะคะ ตอนนี้กลายเป็นดอกไม้แห้งไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูความดกดู พวงนั้นเป็นตัวอย่างนะคะ ดกมาก โอเค แล้วก็อันนี้ต้นเข็มสีแดงนะคะ เราย้ายมาจากมุมโน้นนะคะ ตอนนี้เขาก็เหมือนเริ่มจะกลับมามีดอก คือต้นเข็มเนี่ยใช้เวลานานมากในการฟื้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเดินออกมาข้างนอกนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้ ไซปัตตาเวียนะคะ เมื่อวานคนสวนเขาเล็มให้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เดสเดโมนาค่ะ กุหลาบ นี่เหลือแต่คือมันออกดอกไปแล้ว แต่ออกดอกเร็วมากเพราะว่าพอเจอความร้อนปุ๊บเหี่ยวแล้วก็ร่วงเลย ไม่ทันได้ถ่ายอะไรทั้งนั้น แล้วก็ด้านนี้นะคะ จะเป็นต้นมีต้นเข็มแล้วก็กุหลาบ กุหลาบสีแดงเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นยังโอเคนะคะ happy แต่ที่ไม่ happy เท่าไหร่คือต้นเข็มข้างหลัง เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำอัดน้ำให้เยอะๆนะคะ ด้านหลังตรงนี้ตอนแรกมีต้น อะไรนะสนไซปรัสนะคะ เราย้ายไปไว้ที่สวนรอบบ่อปลาแล้ว อันนี้ก็เลยซื้อมาเติมตรงนี้แทนนะคะ พอดีว่าแม่ซื้อมายังไม่รู้จะเอาลงตรงไหน ก็เอาลงตรงนั้นแทนค่ะ ผีเสื้อมาดื่มน้ำหวานนะคะ บ่ายๆอย่างนี้ร้อนจัดแต่น้องก็ ออกมาสู้แดดนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีต้นนี่ค่ะเพิ่งตัดแต่งไปเหมือนกัน ต้นไทรค่ะ ไทรชมพูออสเตรเลียแล้วก็ข้างหลังเป็น เอ๊ะข้างหลังชื่ออะไรนะมาลูลีใช่เมื่อวาน มันแตกพุ่มออกมาจากกำแพงเยอะแล้วก็เลยให้เขาตัดแบบเรียบเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ <laughs> ช้อนเงินช้อนทองขอให้เขาช่วยตัดแต่ว่าเขาตัดเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแตกใหม่เดี๋ยวเราจะตัดแต่งคืออยากได้เป็นกลมๆแบบกลมตรงนี้กลมตรงนี้กลมตรงนี้ไงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ดูด้วยก็แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ตัดโอเคอยู่ <laughs> ต่อมานะคะฝั่งนี้น้องโรบค่ะนี่ น้องรบก็มีทั้งดอกตูมและดอกเหี่ยวนะคะนี่ค่ะอันนี้ดอกตูมอันนี้เหี่ยวไปแล้วแล้วก็ อันนี้ก็เหี่ยวไปแล้วดูพวงดีสิคะไม่กล้าถ่ายรูปลงด้วยตอนนั้น มันแบบมันเหมือนจะสวยแต่ก็ไม่สวยแต่ก็เหี่ยวเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปล่อยเหอะเพราะว่าอย่างน้อยเขาไม่ตายก็โอเคละก็เลย เดี๋ยวรอให้หน้าฝนมา ก็ค่อยถ่ายก็ได้อันนี้น้องแบบว่าสภาพร้อนแรง สภาพแบบว่าฉันร้อนมากอะไรเงี้ยแต่นี่ค่ะ พวงนี้คือแน่นมากแล้วค่ะตรงนั้นมีรังมดด้วยนะเดี๋ยวต้องเอาออก โอเคเดี๋ยวถอยออกมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้น หัวใจสีม่วงอันนี้ของแม่ที่ซื้อมาปลูกนะคะแล้วก็เขาแตกกอออกมาด้านข้างเยอะมากอะดูสิคือตอนแรกมันจะมีแค่กระจุกนิดๆแล้วตอนนี้เขาแตกกอออกมารอบๆนะคะทุกกอเลยอย่างเงี้ยเวลามันยาวอย่างเงี้ยเราก็ตัดไปตัดตรงนี้นะคะแล้วก็ไปปักที่สวนรอบบ่อปลานะอย่างเงี้ยตอนแรกมันมีอันยาวเราก็ตัดไปแล้วก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะตัดไปชำเรื่อยๆค่ะเพราะว่าจะได้แบบว่าประหยัดด้วยขยายพันธุ์ด้วยตัวเองนะคะสีสวยมากๆค่ะ ถัดมานะคะต้น ไทรปัตตเวียเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีสนไซปรัสต้นนี้โอเคนะคะแล้วก็ <laughs> ต้นเวอร์บีน่าที่เอามาจากเอกาฟาร์มค่ะเหลือต้นเดียวเพราะว่าเราใส่ไปทั้งกระถางเลยนะ เหลือต้นเดียวแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้มันเป็นไม้ล้มลุกนะคะ คือถ้าโชคดีก็ได้อยู่นานถ้า โชคไม่ดีก็แค่ตายแค่นั้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะอีกหนึ่งกอนะคะที่เป็นต้นกระเจียวนะคะอันนี้เริ่มแทงหัวออกมาแล้วนะคะอันนี้ก็เข้าปีที่3เหมือนกัน เนี่ยค่ะแล้วก็ เดี๋ยวให้ดู มุมนี้ นี่ ชึบ จะมีเตยด่างนะคะแล้วก็หน้าบ้านค่ะก็ผ่านอากาศร้อนมาได้นะคะแล้วก็เมื่อวานนี่ค่ะเมื่อวานความจริงตรงนี้มันแน่นมากเลยนะแล้วก็ให้เขาตัดใหม่ให้ค่ะนี่ ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับส่วนของแม่นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ดูสิคะ เมฆครึ้มมาก ช่วยฝนตกให้หน่อยเถอะ ต่อมามาดูสวนหน้าโรงจอดรถค่ะ อันนี้ตอนที่แล้วเราพยายามจะเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าวันนี้ให้คนสวนช่วยทำละ เขาก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็จะได้มาแบบว่าช่วยทุ่นแรงในการเคลียร์ของเราด้วย เพราะเราก็ไม่อยากจะทำแต่วิดีโอถอนหญ้า <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะได้แบบว่ามาหาดอกไม้มาปลูกต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีต้นกุหลาบบิชอปค่ะ ข้างหลังต้นหนึ่ง ตรงนี้นะคะ โดนเพลี้ยไฟกินอยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องตัดกิ่งนี้ออกไปเลย เนี่ยค่ะ แต่ต้นเขาใหญ่มากเลยนะ นี่แล้วก็จะมีต้นสนแผงนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวก ต้นสนเลื้อยนะคะ แล้วตรงนี้จะมีกุหลาบ Poet's Wife อยู่ต้นหนึ่งสีเหลือง ไม่ตาย <laughs> กุหลาบเป็นดอกไม้ที่ทนมาก และอันนี้เตยด่างที่เคยแบบแยกกอมาปลูกนะคะ ตอนนี้แน่นมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็แทบจะเหมือนต้องรื้อใหม่หมดเลยนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรว่าเราซื้อมาปลูกหรือเขาขึ้นเอง แต่คนสวนเขาบอกว่าเขาไม่กล้าถอนเพราะเขานึกว่าเราซื้อมาปลูก เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดอกเขาจะออกนะคะ อาจจะเป็นต้นที่เราเคยซื้อมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะมันไม่เหมือนหญ้าทั่วไปอะค่ะ และต้นนี้ก็มาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเคยปลูกตรงนี้นะ แต่ว่ามันเหมือนแห้งตายไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เขากลับมายังไงไม่รู้ ต้นหลิวนี่ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมี ดูความใหญ่ของกุหลาบสิคะ นี่ ใหญ่มาก กุหลาบแคลมาแตงค่ะ คราวที่แล้วทำไม่เสร็จนะ เนี่ย มาแบบ เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ คราวที่แล้วเราตัดแต่งต้นนี้ไปนะคะ ทำเป็นทรงลอลลี่พ็อปค่ะ ก็ เขาแตกกลับมาแล้วนะคะ ด้านข้างก็จะมีต้น ไทรนะคะ โอเค ฝั่งนี้มีเท่านี้ แล้วก็มีแถมอีกหน่อย นี่คือต้นเฟื่องฟ้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้วันนั้นตัดก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เช้านี้คนสวนเขาช่วยตัดเฟื่องฟ้าตรงนี้แล้ว เพราะว่าผึ้งเริ่มไปแล้วค่ะ นี่ต้นนี้ก็เลยกลายเป็นวงกลมสวยเลยนะคะ แล้วก็ช่วยตัด เฟื่องฟ้าสีม่วงอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เริ่มกลับมาเขียวแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ จะพาเดินดูสวนหน้าบ้านสักหน่อย เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์สวนอังกฤษเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะ ตอนนี้ดูสิคะ ดูความน้ำตาล ดูความแห้ง ไว้ให้เคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่าเหลือต้นไม้อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นตอนนี้ขอให้ฝนตกก่อนเถอะ คนอื่นเขาได้ฝนกันหมดเลย แต่เราไม่ได้เลยค่ะ นี่ส่วนต้นแคนาหน้าบ้านนะคะ ก็ ออกมาสีเขียวสวยงามมากเลยค่ะ ต้นใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ไว้จะมาอัปเดตส่วนอื่นๆต่อไปนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ